ต่าย อรทัยและมนแคนแก่นคูนพร้อมทำงานเพลงตามฮอยอีสานชุดที่ 3 thaithainews วันนี้รับรองว่าถูกใจเหล่าบรรดาแฟนคลับของต่าย อรทัยและมนแคนแก่นคูนอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าเราจะไปพูดคุยถึงความคืบหน้าล่าสุดในการทำงานของทั้งสองคนว่าตอนนี้มีอะไรกันบ้างรวมถึงงานเพลงชุดพิเศษตามฮอยอีสานชุดที่ 3 ว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วและร้องกันคนละกี่เพลงที่สำคัญทราบมาว่าช่วงหน้าฝนก็ยังแอบเห็นแวบๆไปทำนาจริงหรือเปล่านะและในฐานะที่เจ้าตัวยังรับราชการทหารเป็นทหารบกก็ขอฝากกำลังใจถึงพี่น้องทหารหาญตามแนวชายแดนมาด้วยเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นยังไงเราไปฟังจากปากทั้งสองคนเลยจ้า
ตอนนี้ล่าสุดนะคะกำลังเตรียมงานอัลบั้มชุดพิเศษตามหอยอีสานชุดที่3นะคะก็เป็นการคือจริงๆต้องขอบคุณแฟนเพลงทุกท่านที่ให้กำลังใจจากชุดที่1แล้วก็ชุดที่2นะคะแล้วก็เรียกร้องมาบอกว่าอยากฟังงานเพลงเก่าๆของแผ่นดินอีสานเนี่ยทั้งหมดศิลปินทั้งหมด6คนนะคะที่เราได้ถ่ายทอดร่วมกันก็ขอบคุณมากที่ทำให้เราได้มีโอกาสได้เริ่มโปรเจกต์อีกโปรเจกต์หนึ่งที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่มากคือต่ายได้ฟังพี่ๆน้องๆศิลปินว่าในช่วงที่เวลาซ้อมเนี่ยบอกว่ายากมากเพราะว่า ลูกคอจัดมากบางทีเราไม่สามารถทำได้แต่เราก็มาปรับเปลี่ยนให้เป็นลูกคอของตัวเองแต่ก็ยังต้องคงเสน่ห์อะไรต่างๆไว้เหมือนเดิมก็วันนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงแฟนรายการช่อง thaithai มากๆนะคะที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับพวกเราศิลปินทุกคนทีมงานทุกคนนะคะที่ผลิตได้มีโอกาสผลิตสื่อบันเทิงตรงนี้นะคะทั้งสาระดีๆแล้วก็ความบันเทิงต่างๆนะคะมาให้กับทุกท่านได้รับชมมาตลอดนะคะวันนี้ก็อยากจะให้กำลังใจตรงนี้ยังอยู่ตรงนี้ตลอดไปนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้นด่วนน้ำแนเด้อค่ะ
อัลบั้มชุดล่าสุดนะครับใกล้ๆนี้ก็คือชุดที่ 3 ของตามฮอยอีสาน นะครับหลังจากที่ได้รับความ ไว้วางใจจากพี่น้องแฟนเพลงก็คือให้กำลังใจชุด 1 ชุด 2 ตอนมีชุด 3 แล้วนะครับตอนนี้บอกข่าวไว้ก่อนว่า หลายๆศิลปินเช่นเคยนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังสำหรับมนแคนก็มีอยู่ 2 งานเพลง นะครับในอัลบั้มชุดตามฮอยอีสานชุด 3 ลำเพลินเจริญใจ คงจะได้ยินกันนะครับของอาจารย์ดาวบันดอนแล้วก็อีกเพลงหนึ่งก็คือนักรบห่วงแฟนช่วงนี้หน้าฝนคอนเสิร์ตก็เพลาๆลงบ้าง นี่ก็หาเวลาว่างไปอยู่กับท้องทุ่งนะครับอยู่กับธรรมชาตินะครับไป รื้อฟื้นเรื่องราวเก่าๆ <laughs> ในวัยเด็ก <laughs> นะครับไปช่วยที่บ้านเขาทำนาครับปีนี้สนุกมากเพราะว่าเป็นอาชีพที่อยู่คู่กับ พี่น้องไทยอีสาน อยู่คู่กับผมด้วยนะครับผมเติบโตมาในท้องทุ่งซึ่งเป็นอาชีพหลักๆก็คือทำนาปลูกข้าวนะครับเป็นเขาเรียกว่า จิตวิญญาณเราฝังอยู่ที่นั่นนะครับทำแล้วมีความสุขผมเองก็ เป็นทหารอีกคนหนึ่งแต่ว่าทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับไม่ได้ไปอยู่แนวหน้าก็ขอฝากกำลังใจไปให้พี่ๆน้องๆชาวทหารฐานชาวตำรวจทหารที่ทำหน้าที่อยู่ในแนวหน้าด้วยนะครับตามแนวชายแดนภาคใต้ตามแนวชายแดนตะเข็บของประเทศไทยเราทุกๆภาคนะครับต่างคนต่างทำหน้าที่เต็มที่ก็ส่งกำลังใจให้ทุกท่านขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัยทุกๆเรื่องเลยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
เห็นแบบนี้แล้วเหล่าบรรดาแฟนคลับก็อย่าลืมเตรียมเงินไว้อุดหนุนผลงานของทั้งคู่แล้วกันนะจ๊ะ หลิวอาจารียาไม่ท้อ หนังยังเบาไม่ประสบความสำเร็จมุ่งทำงานเพลงใหม่กลับมาเป็นลูกทุ่งมากขึ้น ธิดาขาแดนซ์หลิวอาจารียาหลังจากที่เตรียมตัวมานานกับการแสดงภาพยนตร์เรื่องยังเบาแต่หลังจากหนังปิดกล้องและลงฉายได้ไม่นานหนังก็ลาโรงไปอย่างรวดเร็วจนหลายคนแปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับภาพยนตร์ระดับนี้วันนี้เรามาเปิดใจเธอพูดถึงเรื่องนี้ว่าท้อใจหรือไม่กับภาพยนตร์เรื่องแรกแต่ไม่ประสบความสำเร็จพร้อมอัปเดตผลงานล่าสุดเตรียมเข้าห้องอัดทำซิงเกิลใหม่
ด้วยตัวนักแสดงด้วยทีมงานแล้วก็หลิวเองหลิวคิดว่า พอใจแล้วกับหนังเรื่องนี้นะคะเพราะว่าถ้าใครได้ไปชมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีความชื่นชมกลับมาว่า เป็นหนังที่ดีเรื่องหนึ่งเลยที่อยากให้แฟนๆหนังชาวไทยแล้วก็แฟนๆของคาราบาว ได้ชมคือมันไม่ได้มองว่าเป็นการเริ่มต้นของวงคาราบาวอย่างเดียวอยากให้มองว่าเป็นกลุ่ม7หนุ่มนักฝันที่มีฝันในด้านดนตรีเหมือนกันแล้วเขามารวมตัวกันได้ยังไงพอรวมตัวกันแล้วเขาอยู่จนถึงณวันนี้ได้ยังไงแล้วอยู่เป็นตำนานได้ยังไงนะคะซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็หลายๆคนที่เข้าไปดูเนี่ยเขารู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ทำให้เขามีแรงบันดาลใจแล้วก็ทำให้ คิดที่จะสู้ต่อไปกับฝันของตัวเองว่าเอ้ย ถ้าเราฝันอะไรแล้วเราต้องทำให้ได้เหมือนกับแอดคาราบาวหรือว่าเหมือนกับพี่ๆวงคาราบาวหลายๆคนที่คิดแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยอยากจะบอกว่าย้อนดีกว่าย้อนเวลากลับไปนะคะซึ่งหาฟังสมัยนี้คือเป็นดนตรีที่ค่อนข้างออกแนวสตริงมากขึ้นผสมกับผสานกับความเป็นลูกทุ่งแต่ตรงนี้เนี่ยจะย้อนเวลากลับไปให้อยู่ในยุคของช่วงที่หลิวเข้าวงการมาใหม่ๆเช่นสะใภ้นายกชิเมโจไดอะไรพวกนี้ค่ะให้แฟนๆที่ยังคงความคิดถึงหลิวในณจุดๆนั้นเนี่ยคือได้ฟังกันแน่นอนนะคะแล้วก็จะไม่ทิ้งความเป็นลูกทุ่งนะคะ
ก็ต้องรอดูรอชมกันนะคะว่าเพลงใหม่ของธิดาแดนซ์คนนี้จะออกมาเป็นอย่างไรจ้า